ทุกคนเราจะมาประกาศเรื่องเรื่องหนึ่งนะ เกี่ยวกับ Roblox ของเรา ซึ่งเราเปลี่ยนรหัสเป็นอันที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะว่ารหัสเก่าของเรานั้น อยู่ดีๆ มันก็เกิดพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เนาะ เราก็ต้องขออภัยกับเพื่อนต่างๆของเราด้วยนะจ๊ะ นี่เราก็เปลี่ยน skin เปลี่ยนตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ชื่อนี้เลยนะจ๊ะ บันบันทีเฮดเก้าสามตัวนะ ใครอยาก add ก็ add มาได้นะจ๊ะ เตรียมรอรับคำขอจากเพื่อนอยู่นะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็ใจไปถึง คุณเพื่อนและคุณแฟนคลับทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ โอเคเนาะ เล่นเป็นบาร์ map นะจ๊ะ สามารถพบได้แต่ละ map นะ ถ้าจะลงคลิปไหนอ่ะ อืม นะจ๊ะ โอเคเนาะบางทีก็เล่นกับ Adopt Me มั่ง ไม่ก็เล่นแนวแบบ roleplay ต่อสู้ ไม่ก็ tycoon หรือ obby นี่แหละนะ ใครโชคดีก็แบบ มันก็อย่าลืมไปกดไลค์แต่ละคลิปด้วยนะ หรือแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องไปคอมเมนต์ทุกคลิปก็ได้นะจ๊ะ กลัวกลัวเมื่อยนิ้ว โอเคนะ โอเค อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจากช่องชนิดาคำสะอาดนะเด้อ โอเคเนาะ วันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงเนาะ นี่ประมาณนี้เลยตัวละครหลักเลยเนี่ย นี่นูบเลยนะอืม พรุ่งนี้จะลงคลิป Zombie Attack นะจ๊ะ จะลงเวลาไหนก็แล้วแต่นิสัยอ่ะเออ จะลงพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ลงเช้ามาก ใครตื่นเช้าก็โชคดีเล่นเล่นพร้อมเราไปเนาะ อืม อย่าอย่าเผลอไปพิมพ์คำว่า เค เอฟ ซี นะเดี๋ยวหิว โอเคเนาะ อ่า บ๊ายบายนะทุกคนคลิปวันนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะวันนี้มาประกาศเรื่องบัญชี บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย